สวัสดีค่ะ พี่พลอยนะคะ ก็จะมาแนะนำหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไร มีวิชาอะไรบ้าง และจบไปทำงานอะไรได้บ้าง น้องๆ หลายคนนะคะ อาจจะคิดว่าเรียนภาษาไทยเนี่ยต้องเน้นทฤษฎีหรือว่าท่องจำใช่ไหมคะ แต่พี่บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าภาษาไทยของเรานะคะ ก็จะเรียนเน้นให้เกี่ยวกับการฝึกคิดวิเคราะห์ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลทางด้านภาษาศาสตร์ ให้เข้ากับศาสตร์ต่างๆ ที่หลากหลายสาขาอาชีพเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อมูลที่น้องๆ ได้รับเนี่ยก็จะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เอาไปประกอบอาชีพที่น้องๆ สนใจได้ด้วยค่ะ น้องๆ คงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเอกไทยเนี่ยเรียนอะไรกันบ้าง น้องๆ นะคะ จะได้เรียนทั้งหมด สี่ ศาสตร์หลักๆ ค่ะ นั่นก็คือภาษาศาสตร์ วรรณกรรม ข้อมูลคติชน แล้วก็ สื่อสารมวลชนค่ะ เริ่มที่ภาษาศาสตร์เลยนะคะ ตัวอย่างวิชาเช่น ลักษณะภาษาไทยค่ะ วิชานี้นะคะ น้องๆ เนี่ยจะได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างภาษาไทยค่ะ เริ่มตั้งแต่ระบบเสียง หน่วยคำ วลี แล้วก็ประโยคเลยค่ะ แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับภาษาพื้นบ้านค่ะ เรื่องท้องถิ่น ภาษาต่างประเทศที่อยู่ในภาษาไทยนะคะ แล้วก็สำนวนต่างๆ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นศาสตร์ด้านวรรณกรรมค่ะ เช่น วิชาวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะ วิชานี้เนี่ยน้องๆอ่ะจะได้เรียนเกี่ยวกับพัฒนาการของวรรณกรรมไทยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของทางสังคม วัฒนธรรม แล้วก็จะได้เข้าใจชุดความคิดนะคะของสภาพสังคมในอดีตผ่านวรรณกรรมไทยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคติชนวิทยา วิชานี้นะคะ ตัวอย่างเช่น วิชาคติชนขั้นแนะนำค่ะ จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับข้อมูลพื้นบ้าน หรือว่าข้อมูลท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่น นิทานพื้นบ้านค่ะ แล้วก็อาหารท้องถิ่นนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าข้อมูลคติชนค่ะ ซึ่งพอน้องๆได้เรียนแล้วนะคะ ก็จะรู้เลยว่าข้อมูลคติชนเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็รอบตัวมากๆค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นศาสตร์ด้านสื่อสารมวลชน วิชานี้นะคะ อย่างเช่น วิชาภาษาไทยในงานสื่อสารมวลชนเนี่ยน้องๆจะได้เรียนรู้ว่าสื่อสารมวลชนเกี่ยวกับอะไรทำงานยังไง ได้รู้จริยธรรมของสื่อด้วยค่ะ แล้วน้องๆนะคะ ยังได้ฝึกเขียนบทวิทยุ บทละครโทรทัศน์ ได้ฝึกเขียนข่าวด้วยค่ะ แล้วก็ได้ลองพิสูจน์อักษรด้วยค่ะ นอกจากวิชาหลักแล้วนะคะ น้องๆยังได้เรียนวิชาโทหลายสายเลยค่ะ มีให้เลือกหลายสายเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น โทจิตวิทยา ประวัติศาสตร์ ศิลปะการละคร แล้วก็โทปรัชญาค่ะ เมื่อน้องๆได้ฟังแล้วนะคะ อาจจะกำลังคิดว่าเรียนไปเนี่ยแล้วไปทำอะไรได้บ้าง พี่บอกเลยนะคะว่าได้หลายอาชีพมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Creative พี อาร์ นักประชาสัมพันธ์ สื่อสารการตลาด นักพูด นักเขียน แล้วก็นักพิสูจน์อักษร เป็นได้หลายอาชีพมากๆเลยค่ะ